สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารเที่ยงแล้ว ก็จะมาทำส้มตำนะคะ วันนี้จะตำใส่ปลาร้าค่ะ ใส่พริก ใส่พริกกี่เม็ดเนี่ย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ใส่พริก 10 เม็ดนะคะ จะตำส้มตำกินกับไก่อบเหมือนเดิมนะคะ ใส่กระเทียม โอ้ย กระเทียมเด้งดึงเด้งดึง พริกแห้งมันก็จะตำยากหน่อยเนาะ เมื่อวานเอาไปตากแดดให้มันกรอบๆ นิดนึง แต่ว่าเผ็ดสะเด็ดเลยค่ะ วันนี้แดดร้อนมาก ต้องหาอะไรเผ็ดๆ กิน หนวกหูหน่อยนะคะ ใส่ผงนัวค่ะ ใส่มากเดี๋ยวผมร่วง เกี่ยวกันหรือเปล่าวะเนี่ย น้ำตาล เราก็ชอบออกแนวหวานๆ หน่อยนะ บางคนเขาไม่ชอบหวานเลย ใส่น้ำตาลทรายแล้วก็น้ำตาลปี๊บ สไตล์เราก็จะใส่ถั่วลิสงเข้าไปหน่อยนะคะ มันจั่งแซ่บ มันจั่งมัน อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลดเนาะ ใส่มะนาวนะคะ มะนาวลูกเบ้อเร่อเลย มะนาวซื้อมาจากแมคโคร มะนาวไม่มีเม็ด เฮ้ย ลูกมันใหญ่สะใจดี เปลือกมันเราก็เอาไว้ในครัวนะคะ มันจะดับกลิ่น ใส่มะขามเปียกอีกนะจ๊ะ มะขามเปียกมันจะมีรสชาติเปรี้ยวๆ หวานๆ มันจะกลมกล่อมนะคะ มันสิแซ่บว่าซั่นเถาะ อ๋อ บัดนี้ก็ใส่กะปิ ใส่กะปิจักหน่อย กะปิ บ่ได้เฮ็ดน้ำพริกกะปิเด้อ เฮ็ดตำบักหุ่ง แต่ว่าใส่กะปิ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาจักหน่อย อันนี้มันเค็ม แล้วก็ใส่ปลาร้านะคะ หรือบ้านเฮาเอิ้นว่าปลาแดก น้ำมะเขือเทศ ลืมใส่ เรื่องมะเขือเทศไม่ได้นะคะ มันจะไม่เข้ากัน ถ้าไม่มีมะเขือเทศมันก็สิบ่แซ่บ มะเขือเทศ อันนี้เขาเรียกมะเขือเทศอีเป๋อ เคยได้ยินบ่ มันก็สิบ่คือบักเขือเครือบ้านเฮาเด้ บักเขือเครือบ้านเฮามันจะหน่วยน้อยกว่านี้ แต่อันนี้มันจะหน่วยใหญ่กว่า ตอนแรกก็นึกว่าบักเขือเครือ มันบ่แม่น ไปเห็นในห้างเขาเรียกว่ามะเขือเทศอีเป๋อ ซิมก่อน เจ้าของเฮ็ดกินเองดอก โอ้ย สากะพอสาก มาเด้อ เพื่อนๆ คนใดอยาก เปรี้ยวกว่านี้อีกนิดนึง บักนาวใส่อีกหน่อย เพราะว่าอากาศมันร้อน แดดมันร้อนแฮงมื้อนี้ ก็ต้องกินเปรี้ยวๆ เออ แบบฝรั่งเนาะ ฝรั่งหน้าร้อนเขาจะกินน้ำบักนาว โอ้ ซิมอีกรอบก่อน โอเค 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 เผ็ดอยู่เด้อ ไผว่าบ่เผ็ด พริก 10 เม็ดแหม ตำไปคุยไปนะคะ ตำเสร็จแล้วต้องหมุนหมุนสากนิดหน่อย โอ้ย แซ่บครับ แซ่บ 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 โอ้ย โอ้ย กินผู้เดียวได้นี่ จานนี่ มันคือหลายแท้ โอ้ย มีเม็ดด้วย โอ้ มาแล้วค่ะ เสร็จแล้วจ้า มาเด้อจ้า ไผสิกินตำบักหุ่งนำกัน แซ่บๆ มาเด้อจ้า กินตำบักหุ่งนำกัน กินกับไก่อบ ไก่อบ คือดำแท้วะ ซื้อมาเด้อ บ่ได้อบเอง เขาอบมาดำจั่งซี้ล่ะ แต่มันก็แซ่บ